ดีค่ะนะคะ พบกับนะพี่นิดนะคะ นิตยากรโสภานะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็ไม่ไม่เป็นโค้ชไม่เป็นครูนะคะ ด้วยความที่ตัวเองเออนะคะ ไม่อยากจะเป็นโค้ชเป็นครูแต่อยากจะเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> เออนะ วันนี้นะคะ เราจะมาแบ่งปันในเรื่องของเทคนิคขายดีนะคะสำหรับใครเราเคยได้ไปเรียนรู้กับแม่ครูลุงมานะคะ ตั้งนานละแต่ ปัจจุบันนี้เราก็เรียนเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยทำได้นะพี่เคยมีผลลัพธ์นะคะ ในการขายของออนไลน์อ่ะหลากหลายหมื่นนะ แล้วก็อาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันเจ็ดแปดเดือน ไม่รวมกับขายสบู่มาหลายแบรนด์นะคะ ส่วนมากขายสบู่ล้างหน้าที่มาขายปังคือขายผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นพอดีผอม กินจนผอมก็เลยตั้งเป้าให้ขายได้เดือนละห้าร้อยซองเจ็ดแปดเดือนค่ะทำได้นะคะ ก็ตอนนั้นเลิกกินพอมาท้องอีกคนก็เลยหยุดกินค่ะหยุดขายนะ เราก็เลยอยากจะเอาเคล็ดลับที่เราขายดีขายปังมาให้ ที่เหลือถ้าคุณอยากมีเงินเก็บคุณไปทำเองนะ หาเงินได้ อยากจะมีเงินเก็บค่อยไปทำเอาเอง แต่เราให้เคล็ดลับในการหาเงินนะคะ อ่า บนโลกออนไลน์ค่ะ จะมาเล่าให้ฟัง อืม ก่อนที่พี่ได้ตัดสินใจที่จะ มาขาย ที่แรกขายสังขยาใช่ไหม สังขยาก็ขายดีก็ขายได้นะ แต่ด้วยความที่เราต้องหอบลูกเข็นรถเข็นไปด้วย แล้วเราเจ็บขาค่ะ ไม่ไหว แต่เราขาเราก็ยังไม่ได้ยังไม่ดีขึ้น เนาะทุกคน แต่ก็ค่อยๆจะดีขึ้น แต่เราก็ยังต้องมันหอบลูก ลูกไม่ยอมเดินเองอะ ทุกคน <laughs> นี่แหละ นะ แล้วก็เรามีปัญหาเรื่องของครอบครัวเราด้วยนะ บางทีอ่ะก่อนหน้านี้เนาะที่เรายังคิดลบก็มีนะป่าปลาย แต่พอคิดบวกก็มีความสุขดีนะทุกคน คือก็ทะเลาะกันค่ะนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดนะคะ บางทีแฟนก็แบบ ด่าพี่มาเป็นปีเลยนะ พูดกับเราไม่เพราะ แล้วก็ด่าว่าพี่สารพัดเลยนะคะ พี่มีความรู้สึกทั้งน้อยใจทั้งร้องไห้ทำไมเราพี่คิดผิดจังเลยที่เราเลือกเขามาเป็นสามีเรานะ เราเจอแบบเนี้ย คนภายนอกเขาอาจจะยังไม่รู้ แต่เขาอาจจะว่าเออครอบครัวนี้รักกันมีความสุขนะ เวลามีความสุขก็มี แต่ถ้าวันนี้พี่ไม่พูด พี่ก็จะไม่เจอคนของพี่นะคะ พี่อยากเจอคนที่เขากำลังเจอ สภาวะเดียวกัน แต่ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วนะ ตอนนี้รักกันดีแล้วค่ะนะ ทุกคนเข้าใจกันนะ ก็พอเข้าใจกันเรื่อยๆนะ อ่ะ โดยที่เราไม่ไปโฟกัสที่สนใจเขาค่ะ มาสนใจเนื้องานเรานะคะ หรือจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกเรามีความสุขอะ เราอยากจะใช้ชีวิตนะคะ อยู่กับลูก ให้มีความสุข เหมือนอยากจะไปไหนก็ได้ไป อยากจะกินอะไรก็ได้กิน อย่างแฟนถ้าเขาก็จะไม่กล้ากินนะ หรือจะไม่กล้าเที่ยวเลยนะ อะไรประมาณนี้ เพราะเขารู้ว่าเขาตอนนี้สภาวะการเงินมัน ไม่คล่องตัวเนาะทุกคน ด้วยความที่เราเป็นเป็นอันนั้นอันนี้เราก็คิดบวกว่าเราจะหายแหละทุกคน เราคิดว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยมันจะหายไปเนาะมันก็เป็นแค่ขานิดเดียวเดี๋ยวมันก็หายเองนั่นแหละ พยายามคิดบวกทำใจให้มีความสุข แต่เราคิด มันก็มีโมเมนต์หนึ่งเหมือนกัน ถ้าถ้าวันเนี้ย ถ้าเราไม่มีรีบเก็บเกี่ยวความสุขอยู่กับลูกเรา ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราอยู่กับลูกไม่ได้นานล่ะ แล้วเราจะมีโอกาสอ่ะ ได้ไปเที่ยวพาลูกไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ไหม เราจะรอว่าเอ้ยอีกห้าเดือนงวดรถหมด ค่อยไปเที่ยวค่อยไปมีความสุขกับลูก เราก็กลัวว่าเราไม่ทันนะ เราก็เลยคิดว่าเราจะมีความสุข ทุกวันทุกวัน ไม่ว่าจะตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ก็ช่าง เราจะพาลูกไปมีความสุข เราจะพาลูกไปตรงนั้นตรงนี้ ให้ได้นะคะ ก่อนที่เราจะมา มีเทคนิคขายดีนั้น เราต้องตัด เรื่องราวลบๆออกไปจากชีวิตเราก่อนค่ะนะ โดยเฉพาะเรื่องสามี ก็ไม่ต้องไปนั่งสนใจเขา ถ้าวันนี้เราตัดสินใจที่จะขายของออนไลน์ บางคนมีแฟนดีค่ะ น่ารักสนับสนุนแบบนี้ยิ่งมาเลยค่ะ ทำเลยนะ ออนไลน์นี่ นี่ยินดีต้อนรับ แต่บางกรณีที่คุณเจอปัญหา มีแฟนคล้ายๆกันกับเราเนี่ย นะ เราก็แค่ไม่ไปสนใจเขา เราไม่สนใจในสิ่งที่เขากำลังง้องแงงง้องแงงทั้งลูกทั้งผัวค่ะ ต่อให้ตอนนี้เขาจะรักเราหรือไม่เกลียดหรือเกลียดเราก็ปล่อยเขาไปก่อน เพราะวันนี้ เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้เรามีอิสรภาพทางด้านการเงินหาเงินเอง เราอยากจะไปไหนก็ได้ไป อยากกินอะไรก็ได้กิน ถ้าเราหาเงินเองได้ เราไม่ต้องไปของ้อซื้อยืมใครอีกแล้ว เราบอกตัวเองเลยปัก พี่จะพูดทุกคลิปเลยว่า เราต้องปักเป้าหมายใส่หัวใจเราเสมอว่าเราจะมีความสุข เราจะอารมณ์ดี เราจะสตรองนะ เพื่อจะขายสินค้าตัวนี้ให้ขายดีให้ขายปังมีเงินเก็บเท่านั้นเท่านี้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ อ่ะ เราจะได้ไปนู่นไปนี่ ตามใจที่เราต้องการไป ถ้าเราอยากได้รถเราก็ซื้อเงินสดค่ะทุกคนคะ อย่า ถ้ารู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วคุณสามารถซื้อทุกอย่างเงินสดได้ทุกอย่าง ไม่ต้องไปผ่อนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลย ถ้าคุณเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะ ถ้าคุณเข้ามาขายของออนไลน์หนึ่งภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณตั้งใจทำคุณเก็บเงินซื้อเงินสดได้เลย ซื้อราคาห้าหมื่นก็ได้นะ ราคาแสนก็ได้เงินสดอะ เอาแบบที่แบบว่าเออเขาอยากจะขายอะ เขาเร่งจะขายอะทุกคน แต่มันเป็นสภาพดีอะ พี่เคยได้ยินทีหนึ่งที่แม่ครูลุงเคยสอนนะ มันมีค่ะ เราเก็บเงินไว้สักก้อนนึง ถ้าเราอยากได้อะไร มันมีคนที่เขาเร่งฉุกเฉินเนี่ย ที่เขาอยากจะขายอ่ะ จักรวาลก็ส่งมาให้เราเอง ถ้าเราอยากได้จริงๆอ่ะ ราคาที่เราต้องการเนี่ย แต่ให้เราเก็บเงินไว้สักก้อนนึง สมมติเราอยากได้เงินรถเงินสดนะ บ้านเงินสดอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แต่เนี่ยมาบอกวิธีการหาเงินให้เปลี่ยนความคิดค่ะ ให้เราคิดว่าวันนี้สมมติว่าเราจะขายตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ ขายสบู่พิงค์เลดี้สบู่นาดาใช่ไหม ให้เราคิดว่าเฮ้ยต่อไปเนี้ย จักรวาลน่ะ จะดึงดูดลูกค้ามาให้เราเยอะแยะมากมาย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเนี่ย ท่านจะส่งลูกค้ามาซื้อ สบู่นาดาสบู่พิงค์เลดี้ของเรา หรือแม้กระทั่งมาซื้อเจลลี่ไฟเบอร์ของเรามาซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ของเราแน่นอน ไม่ว่าเราจะขายอะไร เราจะขายได้ทุกอย่าง ให้เรารู้สึกว่าต่อไปนี้เราจะเจอลูกค้าที่น่ารักที่มาสนับสนุนเมตตาเรา อ่ะ เราจะเจอตัวแทนที่น่ารัก ตัวแทนที่แบบเออพร้อมรักเราเสมอไม่ว่าเราจะเป็นยังไงจะเคียงข้างเราจนถึงวันนั้นให้ได้ เขาจะไม่ทิ้งไม่เทเรา เราก็จะไม่ทิ้งไม่เทเขา ให้เรารู้สึกว่าเราจะเจอลูกค้าที่แบบใช้ดีเห็นผลแล้วกลับมาขายกับเราทุกคน เราจงสั่งตัวเองแบบนี้นะคะ ว่าต่อไปนี้เราอนุญาตให้ตัวเองแบบว่าขายให้ลูกค้าลูกค้าทุกคนจะกลับมาขายมาขายกับเราทุกคนเลย เพราะเราจะเทรนให้เขาขายดีขายปังแล้วเขาเราจะไม่ทิ้งไม่เทเขา นะ ให้เรารู้สึกว่าเราจะเจอคนแบบนี้เราจะได้เจอนะ อย่าเอาเราจะอธิษฐานแค่ว่าให้เขามาซื้ออย่างเดียวอ่ะ เคยเป็นนะเว้ย เราพูดว่าขอให้เขามาซื้อซื้อซื้อมาใช้ แต่ผลสุดท้ายเขาไม่มาขายไม่เอานะทุกคน เอาแบบที่มาใช้แล้วมาขายด้วยเนาะ ก็อยากให้เขามีรายได้ไปด้วยกัน อ่ะนะ อธิษฐานให้เขามาใช้แล้วก็มาขาย เขาเรียกว่าอะไรมาช่วยกันใช้มาช่วยกันขายนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนี้ให้เรามีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จมีโชคดีมีโชคลาภให้รู้สึกว่าต่อไปนี้เราจะเจอแบบคนของ คนบนโลกใบนี้ คนที่เขาพร้อมแบบอยากมีชีวิตดีอ่ะ ผู้หญิงที่เราต้องการคือผู้หญิงที่แบบ รักตัวเองอ่ะ พร้อมที่จะรักตัวเองตอนนี้เขาไม่รักตัวเองใช่ไหมฉันจะทำให้เขารักตัวเองฉันจะทำให้เขามีรายได้ดีๆมีเงินเหลือเก็บเป็นแสนเป็นล้านเราก็คิดไว้ข้างใจในในใจของเราว่าฉันจะทำให้ได้ อ่า เราก็ลงมือทำเหมือนตัวเราเนี่ย ตอนที่เรายังไม่ได้มีทุนนะเว้ยเรามีสบู่แค่แปดก้อนตอนนั้นเรามีสบู่พิงค์เลดี้แค่แปดก้อนเราตัดสินใจอธิษฐานจิตแล้วก็ลงมือทำเลยคิดบวก แล้วผลสุดท้ายอ่ะไม่เกินสามวันขายได้อ่ะเห็นไหม ถ้าวันนี้คุณจะขายคุณจะขายเป็นหรือไม่ขายเป็นคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวกันคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่เกี่ยวกันขอให้คุณบอกตัวเองว่าฉันจะขายดีขายปังขายหมดเกลี้ยงเอาแบบโมเมนต์ที่แบบว่ามาของยังไม่มาถึงได้ไหมหมดแล้วอ่ะเอาแบบนี้ก็ได้นะทุกคน คุณหาเอาหาออเดอร์รอก็ยังได้เลย แค่คุณลองกินลองใช้ดีเห็นผลเนี่ยพี่นิดนะคะจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะมาโพสต์หาออเดอร์ค่ะ ภายตั้งใจทำภายในหนึ่งเดือนเนี้ยนะตั้งใจสุดฤทธิ์ไปหาออเดอร์ไปจดออเดอร์เลยใครจะเอาบ้างนะแล้วคุณค่อยมาสั่งกับพี่นิดพร้อมกันค่ะ เออนะทีเนี้ยก็ส่งของให้พร้อมกัน คุณก็โอนเงินมาให้พี่นิดพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะมันง่ายดีกว่าไหมเราไม่ต้องการเงินคุณมาเพื่อไปใช้ฟุ่มเฟือยแต่เอาเงินนั้นมาลงทุนรวมกันค่ะ เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีค่ะนะ ร่ำรวยไปด้วยกัน เออคุณสั่งของเรามาเนี่ย เราไปสั่งของมาต่อแล้วก็ส่งให้เนี่ย เราก็ส่งให้คุณ อ่ะ มันมันดีกว่ากันไหม อืม หรือวันนี้คุณมีทุนคุณก็ลงเลย ตัวนี้ค่ะ ตัวสบู่พิงเลดี้สองตัวนี้ค่ะ ลดลดกลิ่นนะคะ ระงับกลิ่นต่างๆได้ดี แล้วก็ลดการสะสมเชื้อโรคอ่ะ อ่ะแห้งสบายได้ทั้งวัน แต่สำหรับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ เปิดบิลขั้นต่ำสิบก้อนกำไรหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เอาไปลองใช้ดูก่อน ลองขายดูก่อนนะคะ ถ้าคิดว่ามันขายได้แล้วก็ค่อย up up rate มี rate ห้าสิบก้อน แป๊บนึงไม่เป็นไรหรอก อ่ะนะคะ เปิดบิลสิบก้อนนะคะ สองร้อยห้าสิบกำไรร้อยสี่สิบมี rate ที่ up ขึ้นไปอีก เราค่อย up ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ ส่วนตัวนี้สบู่นาดา เปิดบิลสิบก้อนสี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นตัวแทนได้เลยนะคะ อ่ะ แล้วก็มีมี rate ที่สูงขึ้นที่กำไรเยอะขึ้นด้วย ตัวนี้ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ มาเอาไปใช้ให้ใช้ดีเห็นผลแล้วก็ไปขาย ใครที่หน้ามันยิ่งมาเอาไปใช้ใช้ดีมาก แล้วก็รูขุมขนกว้างนะคะทุกคน ไปแล้วจ้าบ๊ายบายนะ ใครที่สนใจอยากขายดีมาเลยค่ะ พร้อม train พร้อมดูแลนะคะ พร้อมแบบให้ความรู้ให้คุณทำเอง พี่จะนี้จะไม่อะไรกับพวกคุณมากมาย เพราะเรารู้สึกว่าคนเราเนี่ยไม่ชอบให้กดดันหรือไม่ชอบบังคับใช่ไหม เราก็แค่ให้คุณเรียนรู้เองลงมือทำเองเลยค่ะ นะ ทุกคนชอบแบบนี้ไหมล่ะ ชอบเนื้องานแบบนี้ไหม ชอบแบบนี้มาเลยค่ะ เราไม่อยากจะไปบังคับอะไรทุกคน คุณจะทำไม่ทำก็แล้วแต่ขอให้คุณตั้งใจทำเองก็ได้เองค่ะ เนาะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย